ครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับมาอยู่กันในช่องอาร์ตนิเคอินะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางรัสเซียประจำคืนวันที่ 11 นะครับ คืนวันพฤหัสที่ 11 นะครับเมื่อคืนรัสเซียเจาะ8998 นะครับ และรัสเซีย 3 วันหลังสุดนี้เห็นเดิน 4 ทุกวันเลย รัสเซียเปิดนะครับ 168 บวก 70 นะครับ 168 70นี่เป็นกลุ่มเลขคู่นะครับกลุ่มเลขคู่มา3ตัวขาด2ตัวคือ2กับ4นะครับ ซึ่งชนกับ เลขไหลเลขคงที่ของ4ถ้าไม่จับก็กระไรอยู่นะครับวันนี้รัสเซียเด่น4ครับ เด่น4ถ้ามาอาจจะมา2บน4ล่างหรือ4บน6ล่างโดยประมาณนี้ครับขาลูดขาวิ่งจัด4นะครับขาลูดขาวิ่งจัด4เจาะครับ24 54 64 84 94ครับ100 100ใส่2ครับ100ใส่2รัสเซียถามว่าเดินดีไหมผมก็ว่า2มา1ไอ้3วันมา2วันมันก็ยังโอเคอยู่นะครับยังโอเคยังถือว่าเดินพอใช้ได้ระดับหนึ่งครับพอใช้ได้ระดับหนึ่ง ก็ลุ้นต่อกันคืนวันที่4วันนี้นะครับลุ้นต่อคืนวันที่4รัสเซียออกผล 4:51 น.โดยประมาณครับ แล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปผมนะครับรบกวนกดติดตามกด Subscribe นะครับ แล้วก็มีอีกอย่างนะครับคือช่วงนี้รายได้ตั้งแต่ วันที่1จนถึงวันนี้ลดลงมากผมก็ไม่ทราบเพราะอะไรนะครับ ก็มีอยู่2อย่างคือกดเข้ามาดูแต่กดข้ามโฆษณาผมนะครับ ก็ ผมเปิดช่องเพื่อหวังรายได้จาก YouTube นะครับด้วยการจากโฆษณานะครับ ผมเข้าใจนะว่าให้เลขถูกท่านก็ขอบคุณ แต่ท่านขอบคุณผมแต่ท่านกดข้ามโฆษณาผมมันไม่มีความหมายครับ ผมไม่ได้รายได้อะผมขาดรายได้ผมขาดยอมรับว่ารายได้ตั้งแต่ ปกติอะถ้า300วันละ300 350 400ผมอยู่ได้ครับตั้งแต่วันที่1จนถึงวันนี้รายได้ผมไม่ถึง300สักวันนึงเลย ผมก็ไม่ทราบเพราะอะไรครับคนติดตามเยอะขึ้น ยอดวิวเยอะขึ้นแต่ทำไมรายได้ลดลง ก็มันก็มีอยู่อย่างเดียวคือกดเข้ามาดูแต่ข้ามโฆษณาผมนะครับ ผมเข้าใจว่าการให้เลขถูกให้ขอบคุณเป็นมารยาทของคนไทยอยู่แล้ว แต่ผมไม่ได้หวังคำว่าขอบคุณนะผมหวังรายได้จาก YouTube หวังรายได้จากการดูโฆษณานะครับช่วยสนับสนุนผมด้วยการดูโฆษณานะครับเพราะว่าบางครั้งถ้าท่านขอบคุณแล้วผมไม่มีความหมายเลยถ้าท่านข้ามโฆษณาของผม นะครับไงช่วยสนับสนุนช่องผมด้วยการดูโฆษณาเลยครับถ้ามีโฆษณานะครับ ก็เดี๋ยวผมจะบ่นทุกคลิปยันดาวโจนส์นะเพราะว่าบางครั้งเหมือนรู้สึกท้อนะไม่ใช่ใครคิดว่าไม่ใช้สมองผมใช้สมองใครคิดว่าทำงานสบายอยู่ในบ้านโอ้โหผมคิดหุ้นวันนึงวันละ10กว่าคลิป20คลิปมีก็มีนะครับ20คลิปคุณลองคิดดูง่ายๆ20กว่าคลิปนี่ไม่ใช่น้อยๆนะครับอัดมั่ง เดี๋ยวจะมีค่าไฟค่าเน็ตค่านู่นค่านี่ค่าสารพัดนะครับ ผมก็ดีใจคนดูเยอะขึ้นคนติดตามเยอะขึ้นเอ๊ะแต่แปลกใจทำไมรายได้ลดลง ยังไงก็บ่นๆนะผมจะบ่นทุกคลิปยันดาวโจนส์ครับดาวโจนส์คืนนี้เดี๋ยวผมก็จะบ่น โอเคนะครับขอบคุณมากครับขอให้รวยๆทุกท่านครับ